สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ยายตุ๋ยจะพา มา ค้นหา อิฐค้นหาสแลบจะเอาไปปูหน้าบ้านนะคะ ไม่รู้ว่ายายตุ๋ยจะเอา ไปได้หรือเปล่าพี่น้องเพราะว่ามันแผ่นใหญ่เนาะเดี๋ยวยายตุ๋ยเตรียมใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือแล้วก็จะเอา อิฐอยู่ข้างในพี่น้องเดี๋ยวยายตุ๋ยจะ ไปลากลงมาก่อนนะคะ เมื่อยพี่น้อง ยายตุ๋ยไป ลากเอาสแลบอยู่ในสวน อ๋อนี่ ทั้งหมด24แผ่น นี่ยายตุ๋ยไปลากมาจากสวนเลยนะพี่น้องเนี่ยสแลบ แผ่นนี้แตก โยนทับกันแผ่นนี้แตกเลย พักเหนื่อยก่อนพี่น้อง หิวน้ำ ยายตุ๋ยก็เอาไอ้เนี่ย เกลี่ยหน้าดินเรียบร้อยแล้วก็เหลือแต่สแลบ ต้องเอาสแลบไปเรียงยายตุ๋ยคิดว่าจะประมาณสัก24แผ่น24แผ่นน่าจะพอ โอ้ยตอนนี้อยากจะนอนเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปกินน้ำองุ่น น้ำองุ่นเย็นๆสักแก้ว เดี๋ยวยายตุ๋ยจะพาไปดูด้านหน้าว่าที่ยายตุ๋ยทำเอาไว้มัน เป็นยังไง ยายตุ๋ยจะทำเสร็จหรือเปล่า วันนี้
นี่คือที่ยายตุ๋ยทำไปเมื่อคืน อาจจะมองไม่เห็นเนาะเมื่อคืนที่ยายตุ๋ยมาไลฟ์สด เนี่ย ที่เป็นปูน กองอยู่ตรงนี้ก็คือยายตุ๋ยทุบ แล้วทีนี้เมื่อก่อนนี้มันจะเป็นไอ้ตรงที่เป็น ดินเนี่ยคือยายตุ๋ยจะปลูกดอกไม้เนาะ มันจะเป็นดอกไม้แล้วทีนี้ยายตุ๋ยก็ เอาดอกไม้ออกแล้วก็มา เนี่ยมันจะเป็น อิฐอยู่ตรงนี้เนาะยายตุ๋ยก็จะมาเอาสแลบมาวางพี่น้องจ้ะ ตอนแรกว่าจะเอาดอกไม้นี่ออกไปด้วยแต่ เสียดายก็เอาไว้ก่อน ก็จะปูสแลบ เนี่ยสแลบที่ยายตุ๋ยเอามา นี่ แผ่นจะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนี่ย หนักเหมือนกันนะยายตุ๋ยลากมาจากในสวนเลยนะ คิดว่าน่าจะ ประมาณสักกี่แผ่นดีอะมาถึงตรงนี้ นี่มาถึงตรงนี้ อีกแผ่นหนึ่งก็จะประมาณ4 4 5 20ประมาณ20แผ่นได้มั้ง20หรือ20 1 2ด้านนู้นน่าจะประมาณ 5-6 แผ่น ก็ประมาณ20หรือ24แผ่นประมาณนี้แหละแล้วก็อันเนี้ยที่ยายตุ๋ยทุบไปเมื่อคืน อันนี้ก็จะเอาไป เนี่ยก็จะเอาไปทิ้ง จะเอาไปทิ้ง และนี่ก็คือดอกไม้ที่เป็นดอกไม้สีม่วงที่ เอายายตุ๋ยเคยทำวิดีโอให้ดูเนาะ ตอนนี้ก็คงจะอวสาน สิ้นสุด การลำคงต้องลาจากเพราะว่ายายตุ๋ยรื้อออกไปหมดแล้วพี่น้องน่าเสียดาย ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะอันนี้ที่มันแห้งๆอ่ะ มันยังไม่ตายนะพี่น้องจ๋ามันยังไม่ตาย ถ้าเราเอาไปปลูกมันก็จะติดนี่เห็นไหมนี่มันจะเป็นเถาเป็นเครืออยู่อย่างเงี้ย ยายตุ๋ยก็ลากออกหมดเลยพี่น้อง ไอเนี่ยที่สลับที่มัน ไม่สม่ำเสมออย่างเงี้ยพี่น้องจ๋ายายตุ๋ยคง ต้องให้ใครเข้ามาช่วยทำเพราะว่าสลับอันนี้มันแผ่นใหญ่ เนี่ยยายตุ๋ยไม่สามารถที่จะดึงขึ้นได้ ก็เมื่อวานเนี่ยที่ยายตุ๋ยบอกว่าเพื่อนเพื่อนบ้านเข้ามา ช่วยยายตุ๋ยดึงนี่แหละแผ่นใหญ่ๆเนี่ยพี่น้อง แกดึงขึ้นเลย โอ้ยดอกนี้สวยจัง เนี่ยสวยมากเลยพี่น้อง เนี่ยยายตุ๋ยก็ คงต้องไปกินข้าวก่อนพี่น้องจ๋าเดี๋ยวค่อยมาทำต่อ ไม่แน่เดี๋ยวตอนเย็นยายตุ๋ยจะมา ไลฟ์ให้ดูว่ายายตุ๋ย ทำไปถึงไหนเนาะเนี่ยหน้าบ้านยายตุ๋ยก็ยังเหลือเยอะเลยพี่น้องจะต้องเคลียร์ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยตรงที่ยายตุ๋ยทุบปูนออกตรงเนี้ย เนี่ยตรงนี้ตรงที่ยายตุ๋ยทุบปูนออก จริงๆแล้วยายตุ๋ยไม่ได้ทุบหรอกเพราะว่าพวกที่มันมาทำสาย เคเบิลน่ะ เนี่ยสายเนี่ย ที่เขาทำสายอินเทอร์เน็ตอะพี่น้องมันทำไม่ดีมันทำไม่เรียบร้อยนะดูสิ แล้วทีนี้มันก็ ขุดพวกปูนพวกอะไรเนี่ยขุดออกหมดแตกออกหมดเลยพี่น้องนะดูสิยายตุ๋ยคง ต้องหาปูนหาอะไรมา เดี๋ยวมาเอาปูนเทลงไปอีก นี่เละตุ้มเป๊ะเลยพี่น้องมันทำ แล้วนี่ก็คือดอกไม้สีม่วงดอกเล็กๆจริงๆแล้วมันเป็นปูนนะพี่น้องเนี่ยมันเป็นปูนหมดเลยแต่ดอกไม้นี่มันสามารถที่จะแบบ เป็นเถาเนาะมันก็ ขยับขยายออกมาจนถึงเนี่ยเดี๋ยวยายตุ๋ยจะรื้อออกให้หมดเลยพี่น้องจ๋าแต่ดอกนี้เนี่ยยายตุ๋ยจะเก็บเอาไว้เนี่ยอันนี้มันจะเป็นดอกสีชมพูสวยมากเลยพี่น้องอันนี้ เนาะ งานเยอะพี่น้องงานเยอะ งานเยอะมากอันนี้ยายตุ๋ยจะเก็บเอาไว้อันนี้ก็จะเป็นดอกสีม่วงอีกพันหนึ่ง เดี๋ยวจะเก็บเอาไว้อันนี้
ได้น้ำองุ่นแล้วพี่น้อง น้ำองุ่นที่ยายตุ๋ยทำเอาไว้แล้วก็ แช่เย็นเอาไว้ตอนนี้ กำลังกระหายน้ำพอดีเลย ใส่ขวดแช่เย็นเอาไว้ อ๋อชื่นใจ อร่อยมากพี่น้อง น้ำองุ่น น้ำองุ่นสดๆไม่มีน้ำตาล เดี๋ยวยายตุ๋ยต้องไป ตัดผักอีก เพราะว่า พรุ่งนี้พี่ระตาจะมา แล้วก็จะไป องุ่นยายตุ๋ยก็ตัดแล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้ แบ่งเอาไว้เป็น3ส่วนเพราะว่าพรุ่งนี้ พี่ระตาเขาจะไปเก็บเห็ดเนาะแล้วก็ เขาจะเอาเพื่อนมาด้วยเขาจะมาแวะยายตุ๋ย ยายตุ๋ยก็เลยจะเอา องุ่นแล้วก็ผัก ตัดผักในสวน ฝากไปอีกเนาะ <laughs> คิดซะว่าอันนี้คือไวน์แดงเนาะยายตุ๋ยกินไวน์ไม่ได้ ชื่นใจ งานเยอะมาก <coughs> เดี๋ยวยายตุ๋ยต้องมาตัดหญ้าอีก ก็ อาจจะมีเพื่อนๆถามว่า ทำไมยายตุ๋ยไม่จ้าง จริงๆจริงๆแล้วยายตุ๋ยเรียกให้ช่างเข้ามา ให้เขามาทำ แล้วนัดกัน2 อาทิตย์ที่แล้วนัดบอกว่าจะมาทำแล้ว2 อาทิตย์ก็ไม่มาแล้วทีนี้ ยายตุ๋ยก็โทรไป ก็ไม่รับสาย แล้วทีนี้วันก่อนที่ยายตุ๋ยทำอยู่หน้าบ้านเนาะก็เลยคุยกับเพื่อนบ้านเขาบอกว่า งานบางอย่างเราทำเองจะดีกว่าจ้างช่างอีก เขาบอกว่าเขาไม่เคยจ้างเลยเขาก็ทำเมื่อวานนี้เขาก็ทำเขาก็ ไป ขุดท่อนั่นของเขาเขาก็ทำเองยายตุ๋ยก็เลยคิดว่าผู้ชายทำได้แล้วผู้หญิงก็มีมือมีเท้าเหมือนกันทำไมจะทำไม่ได้ ก็นี่แหละยายตุ๋ยเป็นคนที่แบบ ท้าทายพี่น้องจ๋า ก็เลยต้องทำเองหมดทุกอย่าง ประหยัดเงินด้วยได้ออกกำลังกายด้วย โอเคจบแค่นี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะยายตุ๋ยก็ นี่แหละพามาดู การทำงานของยายตุ๋ย อยู่บ้าน ไม่ได้ไปทำงานแต่ไม่ใช่ว่ายายตุ๋ยไม่มีงานทำพี่น้องงานเยอะมากเลย ก็นี่แหละแต่ก็มีความสุขดีที่เราได้ทำเนาะเจอกันคลิปต่อไปนะคะขอให้พี่น้องดูแลสุขภาพ ไม่เจ็บไม่จนร่ำร่ำรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ